สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูกาญจนายาสมรหรือแม่การจะนำเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชา หน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องภูมิแผ่นดินไทย นักเรียนพร้อมที่จะรับฟัง เรื่องราวความเป็นมาของภูมิแผ่นดินไทยกันหรือยังคะ ถ้างั้นเรามารับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนเข้าบทเรียนครูการขออธิบายคำว่าภูมิแผ่นดินไทย หมายถึงดินแดนที่เป็นที่ตั้งของประเทศไทยในปัจจุบัน รวมทั้งดินแดนในอดีตที่เคยเป็นของไทย ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ และองค์ประกอบทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่หล่อหลอมความเป็นชาติไทย ครูการขออธิบายสั้นๆ ก่อนเข้าบทเรียนนะคะ ความรักชาติคือความรักความสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติของตนเอง คุณค่าและความสำคัญของความรักชาติทำให้เกิดความรักหวงแหนในแผ่นดินทำให้เกิดการปกป้องรักษาเอกราชไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดทำให้ความสามัคคีและความเสียสละของคนในชาติทำให้เกิดพลังร่วมพัฒนาชาติทำให้เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติ ครูการจะสรุปให้ฟัง สั้นๆ ค่านิยม 12 ประการ ค่านิยมในการสร้างความเป็นไทยให้เข้มแข็งและยั่งยืนประกอบด้วยหลักการสำคัญหลายประการ ได้แก่ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความซื่อสัตย์เสียสละอดทน ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ การใฝ่หาความรู้ การรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย การมีศีลธรรม การเรียนรู้ประชาธิปไตย และการมีระเบียบวินัย ครูการจะเล่าต่อแล้วกันว่าความรักชาติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการแสดงความรักชาติ ต้องทำอย่างไร 1. ตระหนักรู้ในหน้าที่ของตน 2. ปฏิบัติตามค่านิยม 12 ประการ 3. เปลี่ยนค่านิยมที่ไม่ถูกต้องในสังคมไทย งั้นเราไปต่อกันเลยนะ ครูการจะพูดถึงความรักชาติ มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นไทย มีอะไรบ้าง 1. มีความรับผิดชอบ มีวินัย 2. ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสม ทั้งการพูด การอ่าน และการเขียน 3. สนับสนุนและเผยแพร่อาหารไทย ผลไม้ไทยให้เป็นที่นิยมของชาวโลก 4. แต่งกายใช้เครื่องใช้ที่อยู่อาศัยแบบไทยๆที่เหมาะสมกับโลกสมัยใหม่ มาฟังกันต่อความรักชาติ กระทำตนให้เป็นผู้ที่มีจิตใจรักในความเป็นไทย 1. รักในความเป็นเอกราชของชาติไทย 2. มีอุดมการณ์รักชาติ เสียสละเพื่อชาติ 3. รักความยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น 4. เลื่อมใสศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นักเรียนคิดว่านักเรียนมีจิตใจรักในความเป็นไทย หรือเปล่าจ๊ะลูก ครูการจะพามาฟังการยึดมั่นในศาสนาการนับถือศาสนาในประเทศไทย พระพุทธศาสนา 95% อิสลาม 5% อื่นๆ 1% ศาสนา เป็นสถาบันหลัก1ใน3ของไทย คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องยึดปฏิบัติส่งเสริม และรักษาศาสนาไว้ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการยึดมั่นในศาสนา ทุกศาสนาล้วนสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี เช่นการนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ประพฤติดีทางกาย วาจา ใจ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาและบำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ร่วมในศาสนาพิธีอย่างสม่ำเสมอและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เป็นอย่างไรบ้างจ้า ครูการจะกล่าวถึง การยึดมั่นในศาสนาคุณค่าและความสำคัญของการยึดมั่นในศาสนา แบ่งเป็นข้อข้อดังนี้ 1 เป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิต 2 ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข 3 เป็นบ่อเกิดแห่งศีลธรรมจรรยาและขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม งั้นเราไปต่อเลยนะลูก ครูการจะยกตัวอย่างการร่วมกิจกรรมทางศาสนาว่ามีอะไรบ้าง การทำบุญตักบาตร นักเรียนใส่บาตรกันหรือเปล่า การละหมด การร่วมพิธีมัสซา การร่วมพิธีบวงสรวง นักเรียนเคยพบกับกิจกรรมทางศาสนาแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า สามารถเล่าและสอบถามครูการเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ภูมิแผ่นดินไทย หมายถึงสภาพทางภูมิศาสตร์และลักษณะทางธรรมชาติของประเทศไทย ซึ่งรวมถึงที่ตั้งภูมิประเทศ ดินฟ้าอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพภูมิแผ่นดินไทย วันนี้ครูการกาญจนา ยาสมรหรือแม่การขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป